เชื้อโรคร้ายอยู่ทุกๆที่ค่ะ ในทุกๆวันนี้ไม่ว่าจะเป็นมลภาวะทางอากาศ หรือว่าสิ่งของที่เราสัมผัสค่ะ แล้วก็ถ้าลูกเราสัมผัสกับเชื้อโรคต่างๆ อาจจะทำให้ลูกเราป่วยได้ คนเป็นแม่อย่างเราก็ไม่อยากให้ลูกเราป่วยค่ะ อย่างตัวนายเองนายก็ยังปล่อยให้ลูกได้เรียนได้ทำกิจกรรมต่างๆ แต่นายก็ต้องหาตัวช่วยที่ดีค่ะ เพื่อป้องกันเขา เพื่อให้เขาได้ทำกิจกรรมมีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันค่ะ ตอนนั้นลูก2ขวบนะคะ ไปโรงเรียนครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นดีใจนะคะ ลูกไปโรงเรียนไปเจอกับเพื่อนๆ ไปเจอกับสิ่งรอบตัวใหม่ๆ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไปโรงเรียนได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งอะค่ะ ลูกก็ป่วย ก็เลยพาไปโรงพยาบาลค่ะ แต่สิ่งที่มันตรวจเชื้อได้คือตอนนั้นลูกป่วยเป็น RSV ค่ะ โอ้โห หัวใจของคนเป็นแม่แค่เห็นลูกเจาะสายน้ำเกลือค่ะ น้ำตาก็ร่วงแล้ว แล้วเป็นการป่วยครั้งแรกของเขานะคะ ก็ พอเจอเชื้อว่าเป็น RSV คุณหมอก็มาแจ้งว่า RSV อ่ะยังไม่มียาที่รักษาโรคเฉพาะเจาะจงจริงๆ ต้องรักษาตามอาการ ซึ่งตอนนั้นตรวจดูคุณหมอก็ตรวจปอด ก็มีการหายใจที่คลืดคลาด แสดงว่ามีเสมหะนะคะ ก็เลยทำให้มีเกิดภาวะต้องห่อตัวค่ะ แล้วก็เคาะปอด แล้วการเคาะปอดต้องเคาะ3มื้อเต็ม มันทำให้เราเห็นนี่คือแต่ละครั้งที่เขาห่อลูกเราไปเคาะปอดนี่คือน้ำตาไหลเลย แล้วมันก็ทำให้เรารู้เลยว่าตั้งแต่นี้ต่อไปมันต้องระวังเขามากๆเลยค่ะ
RSV หรือว่าชื่อเต็มๆว่า Respiratory Syncytial Virus เป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจในเด็กเล็ก ซึ่งเมื่อเป็นแล้วเนี่ยนะคะ อาการก็จะหนักกว่าไข้หวัดธรรมดานะคะ ก็อาจจะมีอาการหายใจติดขัด มีเสมหะในหลอดลมเยอะนะคะ จนกระทั่งหายใจเนี่ยมีเสียงวีดไม่มีวัคซีนป้องกัน แล้วก็อาการเนี่ยค่อนข้างอันตรายเลย ดังนั้นแล้วเวลาการรักษาเนี่ยน้องๆก็จะทรมานมาก เพราะว่า เด็กเล็กอะค่ะเขายังไม่สามารถที่จะเอาเสมหะเนี่ยหรือสารคัดหลั่งข้นๆเนี่ยออกจากลำคอหรือว่าจมูกเขาเองได้ สั่งน้ำมูกยังไม่เป็นนะคะขากเสมหะยังไม่เป็นเนี่ยกลายเป็นว่าพอเขาหายใจไม่ออกเนี่ยค่ะก็คือจะต้องทำการดูดออกมานะคะหรือว่าทำการพ่นยาอะไรต่างๆ น้องๆที่เป็น RSV เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันมีความทรมานมาก WHO มีการประมาณการนะคะว่าแต่ละปีเนี่ยมีเด็กเล็กที่ต้องสูญเสียชีวิตเขาด้วยโรค RSV เนี่ยสูงถึง 160,000 คนเลยทีเดียวนะคะ และก็ยังมีผู้ที่ต้องรับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยที่เป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ยค่ะสูงถึง 3.4 ล้านคนเลยค่ะ
หมอก็บอกว่าโรคแบบนี้มันจะเจอได้ง่ายสำหรับเด็กที่ไปโรงเรียน เพราะว่าเขาไปสัมผัสกับเพื่อน เพื่อนจามใส่นิดนึงก็เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้นายรู้ว่าเขาก็จะต้องรับเชื้อโรคพวกนี้ได้ง่าย พอออกมาจากโรงพยาบาลรอบ2แค่นั้นละค่ะนายก็เริ่มต้องสรรหาวิตามิน เพื่อป้องกันหวัด ป้องกันเชื้อโรคต่างๆที่มันสัมผัสและติดกันง่ายๆสำหรับเด็กอะค่ะ เพราะเราไม่สามารถไปโอบอุ้มหรือล้างมือเขาได้ตลอดในโรงเรียนนะคะ คือไนท์อยู่ในวงการอาหารเสริมอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ไนท์มีความรู้สึกว่าไนท์อยากทำอาหารเสริมให้กับเด็ก แต่มันจุดเริ่มต้นจริงๆ ก็คืออยากทำอาหารเสริมให้ลูกเราทาน เพราะเราใส่ใจในตัวสุขภาพลูกเรา เราก็มองว่าคุณแม่ทุกคนก็ต้องใส่ใจในสุขภาพของลูกเหมือนกัน ก็อยากจะให้มีอาหารเสริมดีๆให้กับลูกเราสักตัวหนึ่ง ในร่วมมือกับทาง DOD Biotech ค่ะ เพราะในมั่นใจค่ะ แล้วก็เชื่อใจในนักวิจัยต่างๆของ DOD นะคะ DOD ให้ความสำคัญกับตัวโปรไบโอติกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการวิจัยค้นคว้าเจาะลึกในเรื่องของการทำงานของโปรไบโอติกค่ะ
โปรไบโอติกคือเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในลำไส้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแลคโตบาซิลัสนะคะ หรือว่าไบฟิโดแบคทีเรียมนะคะ เชื่อไหมคะว่ากว่า 70% นะคะของเซลล์ภูมิต้านทานเรานะคะ เกิดขึ้นที่ลำไส้ของเรา ดังนั้นนอกจากเจ้าตัวโปรไบโอติกจะทำให้เกิดการขับถ่ายที่ดีแล้วนะคะ ยังทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงทำให้เราไม่ติดหวัดง่ายนะคะ หรือว่าทำให้เราหายจากการเป็นหวัดได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
ในเริ่มต้นให้กับลูกสาวตัวเองค่ะ ถิงถิงจะเป็นคนที่ test ตั้งแต่รสชาติ แล้วก็ test ในเรื่องของคุณภาพ ผลลัพธ์ที่มันน่าทึ่งมากก็คือน้องทานได้โดยที่ไม่อิดออดนะคะ สามารถขอทานได้ทุกวัน เพราะเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนทานขนมทานนมอย่างเงี้ยค่ะ ในห้องลูกสาวเนี่ยมี 20 กว่าคน เด็กในห้องป่วยนะคะ อาทิตย์นี้ป่วย 1 คน อาทิตย์หน้าป่วย 2 คน ป่วย 3 คน คล้ายๆว่าเป็นมือเท้าปากอะค่ะ ติดกันในห้อง แต่ว่ามันมีในห้อง 2 คนที่รอด ก็คือมีลูกสาวไนท์กับเพื่อนอีกคนนึง อีกคนนึงที่รอดก็คือเขาทานนมแม่อยู่ค่ะ แล้วก็ยังมีลูกสาวไนท์ที่รอดไม่ได้ติดเชื้อ แล้วก็ไม่ได้ป่วย ยังไปโรงเรียนอยู่ทุกๆวัน
GOS หรือว่ากาแลคโตโอลิโกแซคคารายนะคะ เป็นใยอาหารที่มีโครงสร้างเหมือนกับที่อยู่ในนมแม่มากที่สุดนะคะ เป็นอาหารของโปรไบโอติกของเรานะคะ ดังนั้นในสูตรของบาแลคตาเคเนี่ยรับรองเลยว่า